สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับร้านคาเฟ่เปิดใหม่นะครับ อยู่ตรงหน้าโคจิฝางของเฮาเลยนะครับ ร้านชื่อทัชคาเฟ่นะครับ ในร้านเฮานะครับ ก็จะมีรองรับลูกค้าแหมหลายโต๊ะเลยนะครับ ห้องแอร์แบบเย็นๆ เย็นเฉียบเลยนะครับ ใครที่มาตอนเตี้ยงนะครับ หื้อดูได้เลยนะครับ เมนูแต่ละเมนู น่ากินทั้งนั้น เป็นผมนี่เกือบสั่งครบกู้เมนูแล้วนะ แต่ตอนนี้เอาต๊องไหนใส่บ่ได้แล้วครับ เพราะมันเยอะมาก ได้เยอะ และอีกอย่างหนึ่ง น่าทานทุกเมนูเลยนะครับ และอีกอย่างนะครับที่ผมสั่งนี่คือเบื้องต้นเลยนะครับ ชาพีชชามะนาวนะครับ ระดับความหวานนี่สั่งน้องๆ ได้เลยนะครับ ว่าเอาหวานน้อยหวานมากนะฮะ บริการดีครับ ไวตวยนะครับ ดูชามะนาวของผมนะครับ แบบเข้มข้นมากเลย เปรี้ยวจี๊ดถึงใจ ระดับความเปรี้ยวความหวานบ่ต้องพูดถึงครับ เข้มข้นมาก ดูได้ ใครที่บ่ชอบห้องแอร์นะครับ เฮาก็ยังมีข้างนอกนะครับ ไว้รองรับลูกค้าได้อีก